คำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ 2054/2564 เรื่อง มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ กำหนดให้จังหวัดมหาสารคามเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดทุกอำเภอ และกำหนดให้นายอำเภอเป็นผู้บริหารพื้นที่ระดับอำเภอ ยกเว้นเขตพื้นที่ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย กำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยให้นายอำเภอโกสุมพิสัยเป็นผู้บริหารพื้นที่ โดยในเขตพื้นที่ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ให้ปฏิบัติดังนี้ให้ปิดตลาดเทศบาลตำบลโกสุมพิสัย ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2564 ห้ามออกนอกเคหสถานในระหว่างเวลา 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สถานประกอบการที่คล้ายห้างสรรพสินค้า ให้เปิดบริการได้เฉพาะแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ต แผนกยาและเวชภัณฑ์ พื้นที่ที่จัดให้เป็นการให้บริการฉีดวัคซีน หรือบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขอื่นๆของภาครัฐ โดยให้เปิดดำเนินการได้จนถึงเวลา 20 นาฬิการ้านสะดวกซื้อ เปิดดำเนินการได้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ให้ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม รถเข็น หาบเร่ แผงลอย ภัตตาคาร สวนอาหาร โรงอาหาร ให้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มได้จนถึงเวลา 20 นาฬิกา ในลักษณะของการนำไปบริโภคที่อื่น โดยให้งดการดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า สถานประกอบการที่คล้ายห้างสรรพสินค้า และสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน เปิดดำเนินการได้จนถึงเวลา 20 นาฬิกา โดยให้ดำเนินการได้เฉพาะในการจำหน่ายรูปแบบของการสั่งอาหาร หรือเครื่องดื่ม ผ่านการบริการขนส่งอาหาร เท่านั้น โดยไม่มีการจำหน่ายแก่ผู้บริโภคโดยตรงให้ผู้จัดการหรือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในห้างสรรพสินค้า และสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน จัดให้มีระบบการคัดกรองและตรวจสอบการลงทะเบียนผู้ขนส่งอาหารก่อนเข้าภายในอาคารหรือพื้นที่ การจัดระบบคิว และกำหนดพื้นที่เป็นการเฉพาะสำหรับรอคิว มีบริเวณพักคอยซึ่งมีการเว้นระยะห่างระหว่างที่นั่งหรือยืนที่เหมาะสมและต้องกำกับดูแลให้มีการดำเนินมาตรการดังกล่าว รวมถึงมาตรการด้านสาธารณสุขอื่นๆ ตามที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด ให้ปิดร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านแต่งผม หรือตัดผม สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก คลินิกเสริมความงาม สถานเสริมความงาม คลินิกเวชกรรม เสริมความงาม สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ร้านสปา ร้านนวดเพื่อสุขภาพ ร้านนวดเพื่อเสริมความงามสถานประกอบการนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า ห้ามรวมกลุ่มการทำกิจกรรม ซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า 5 คน เว้นแต่เป็นกรณีที่ได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ที่จะพิจารณาเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่จัดกิจกรรม และสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2564 มาตรการควบคุมแบบบูรณาการในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเพิ่มเติม ยังคงมีมาตรการเดิมตามที่ประกาศก่อนหน้านี้ แต่ให้จำกัดจำนวนการรวมกลุ่มคนไม่เกิน 20 คน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไป นายกิติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม
ล้อกลิ้งนารื่นรมโอแดนดินถิ่นดอกจาน